สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัดคลิปลงแรงค์ สี่ วี สี่ นะครับ แล้วก็วันนี้จะมาดูกันว่าจะได้ดาวหรือเปล่า เล่นกับตี้นี้ นี่เพื่อนผมเชิญมา โอเค ไปดูกัน เอ้า เพื่อน เพื่อนเราไม่พร้อม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันสิจะลำดับ สี่ วี สี่ เนี่ยแหละ โอเค เพื่อนเขาบอกว่าเราไม่ว่างเล่น เดี๋ยวเราพิมพ์ไปบอกว่ากดเลยนะครับ ก็น่าจะมีตึงๆนะครับ เอ้า เพื่อนอะไรของเพื่อนเขาเนี่ย กดเลยกดเลย ก็ผมบอกว่ากดเลยไม่ต้องแล้วนะครับ เพราะไปแค่สามแล้วเดี๋ยวไปสุ่มอีกหนึ่งก็ได้นะทุกคน แต่ถ้าเอาดีๆเอาตี้ขาประจำอะทุกคน เออ อืม อยากจะเอาลูกแคนมานะ แต่ลูกแคนมันปัญญาอ่อนทุกคน คือแบบพูดมากทุกคนคิดดู คือใครอยากเข้าแคน ซี จี จี สาขาสามก็ดูใต้ลิงก์ได้นะครับ ไอ ดี แคนอยู่ใต้ลิงก์เลย ก็แอดกันเข้ามาได้ เดี๋ยวผมกับหัวหน้าแคนจะช่วยกันเทส แต่
Don't trip, I got you. I put ice on your wrist 'cause I want you.
เฮ้ยโอ้หลังเข้า เพื่อน เพื่อนขึ้นมาดี
เรียนซุปเปอร์ฮีโร่
เฮ้ยสวย โอ้สี่สอง นิดเดียวเพื่อนเกือบแตกแล้ว อ๋อ แล้วคือเพื่อนบุกทะลุมากเลยคือแบบตามล่าอย่างเดียวเลยครับ แต่ก็โอเคนะ ผมไม่ค่อยชอบแล้วเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคนะ โอเคตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่แพทสองแล้วทุกคน โอเคครับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับชนะไปสี่ต่อสองก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับให้เพื่อนของคุณมาติดตามหน่อยนะครับก็ ขอบคุณครับช่วยติดตามคลิปแรกหน่อยก็โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปกับหัวหน้าแคนนะครับขอบคุณครับที่รับชม